ในคืนข้ามปีกันหน่อยนะฮะหลายๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับอย่างจุดแรกครับที่พาไปดูครับเป็นช่วงของคืนข้ามปีครับเข้าสู่ปี
ค่ะ
64เนี่ยนะกระทรวงวัฒนธรรมกรมศาสนานะครับมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในรูปแบบออนไลน์วิถีใหม่ด้วยนะฮะถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทยค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาเพื่อให้ชาวพุทธนะครับได้สัมผัสกับบรรยากาศสดๆเหมือนกับอยู่ในงานแม้ว่าไม่ได้อยู่ในวัดนะครับ เป็นการสวดมนต์รูปแบบใหม่วิถีใหม่นะครับที่พวกเราคนไทยเองนะฮะต้องมีการปรับตัวกัน ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่ฮะคือนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นประธานกิจกรรม สวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย พุทธศักราช 2564 นะครับที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครรูปแบบเป็นออนไลน์นะครับยึดหลักการปฏิบัติชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal โดยที่ไม่มีประชาชนเข้าร่วมนะครับเพื่อที่อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและถวายพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์รวมทั้งเสริมสิริมงคลให้กับตนเองครอบครัวและประเทศไทยด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็จะมีกิจกรรมกันนะคะตอนสายๆ 7 นาฬิกาเดี๋ยวจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรค่ะแล้วก็จะถ่ายทอดสดจากวัดยานนาวากรุงเทพเช่นเดียวกันนะคะกิจกรรมทางศาสนาทั้ง2วันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นมาเผยแพร่เป็นต้นแบบให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปีรับพรออนไลน์ที่บ้านกับครอบครัวลดอัตราการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ด้วยค่ะนี่วัดใหญ่
ครับ
ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นนะคะตามวัดต่างๆทั่วประเทศไทยทำแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ได้มีโอกาสไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
แบบทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ก็ต้องยกเลิกกันไปนะคะทีนี้ท่านก็เลยจัดสวดมนต์หรือว่าเทศนาธรรมผ่านทางออนไลน์กันเกือบทุกวัดเลยค่ะ
ก็มีการปรับตัวกันแบบนี้นะฮะแม้แต่ว่ากิจกรรมครับในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยที่ผู้คน ต้องการที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ตัวเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะก็มีการละไว้ก่อนแต่ว่าบางพื้นที่นะฮะคือว่าก็เปิดให้สามารถเข้าไปได้แต่จะเข้มข้นนะฮะในเรื่องของมาตรการในเข้าไปอย่าลืมนะครับคืออย่ากาดตกก็เพียงพอละถ้าเกิดว่ากาดไม่ตกจะไปทุกที่ก็ไปได้เหมือนกันเนี่ย